ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่แม่สายนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ น้องคำพูก็จะพามาทำของกินนะกันนะคะ ก็มาที่ไทยก็เพื่อของกิน <laughs> ซึ่งคิดถึง KFC คิดถึงโดนัทแบบนี้นะคะ ก็โดนัทก็ได้กินแล้ว เหลือ KFC ยังไม่ได้กินนะคะ ตอนนี้คือกำลังจะมาทำของกินบ้านๆทางเชียงตุงนะคะ ก็น้องคำพูได้เอางาปุ๊กจากเชียงตุงมานะคะ ตอนนี้คือกำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวที่จะทำข้าวปุ๊กงานะคะ ทางเชียงตุง ทางไทยก็อาจจะเรียกว่าข้าวจี่งานะคะ ช่วงหน้าหนาวก็กินข้าวจี่งาคืออร่อยมากๆนะคะ ย่างกินนะคะ หรือว่าอบ หรือเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ ตอนนี้พี่สาวกำลังตำงาเลยนะคะ ตำงาปุ๊ก
ข้าวปุ๊ก ข้าวปุ๊กเนี่ย มาเลย มาเลย ใครอยากทำกินข้าวจี่งาอะ ร้อนๆ
แก๊สไม่ติด โอ้ย ติดแก๊สเลย
คนไทยเขานุ่งง่า
เขานุ่งง่าอ่ะ เข้าใจอยู่นะ เขานุ่งง่าอะไร
นุ่งง่าถูกกัน
ก็ถูกแล้วนี่
เขานุ่งง่า ข้าวจี่งา เขามา
ของเขาปุ๊ก
ข้าวปุ๊กง่า
วิธีทำข้าวจี่งาค่ะ
จะบอกขอก่อนเนี่ย ว่าไปคุยมันตามเลี้ยง
เลี้ยง เพิ่มเลี้ยง
ให้สองคอกอ่ะ
เดี๋ยวสินะ
นอนเนี่ย
ตามตัวเนาะ
กำปิ๊กขนาดนี้ให้เจื้ออ่อนอ่ะ
เก่งเลย
เก่งกา ของกินประจำเผ่า อายุ
หล่อน
2 โลไป เขาวันนี้เขาอ่อนเยี่ยมึงครับ
เอาไอ้เอี้ยมันหนึ่งทาง
มึงก็มือ
อันหนึ่งเอาออกมันไม่ตำเทียง
เอามีแหงแต่รู้นะ ไม่เท่าไม่มีแหงปากเอาปากมาหน่อยนะ
ถ้าปีตำยังไม่แห้วตำเค้นล่องอ่ะ
ไปดู
<laughs> รอลุ้นจะเป็นยังไงนี่ เอาปากขอดออกมากันค่ะ
เอา
สูงอ่ะมันแย่ เขาเร็วดิ
หนึ่งคำอ่ะ มันตายขึ้นหรอ
งานสิเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ปั่นง่ายใส่ทางอ่ะ
โอ้โห
ตำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟ1ครั้งนะคะ เพื่อความหอมค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้จุดถ่าน ปิ้งนะคะ อันนี้อบแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ข้าวจีงาอร่อยอร่อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตลาดไม้ลุงคนนะคะ บางบ้านก็ยัง มีดินถมอยู่เลยนะคะ บางบ้านก็ยังมีดินถมมิดหลังคาเลยนะคะ ก็เส้นทางไปตลาดไม้ลงคนค่ะ ก็เขาก็ยังซ่อมแซมกัน อยู่นะคะ เพราะว่าถนนและก็บ้านเสียหายเยอะมากๆเลยนะคะ แถวตลาดนี้คือเขาล้างถนนแบบสะอาดแล้วนะคะ เขาซ่อม เสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ เหลือแถวนี้ก็ ทยอยซ่อมหรือเก็บกวาดกันนะคะ ก็ ยังมีอยู่นะคะ มีดินมี
มันเอาขี้เลนหลังนั่นออก
ทราย บางบ้านก็ยังไม่มีคนเข้ามาอยู่นะคะ ก็จะ ถึงตลาดแล้ว ตรงนี้เขาเอาดินมาถมให้มันสูงมั้งคะ บางคนก็เตรียมจะ ทำบ้านใหม่ก็แบบว่าให้ที่ดินมันสูงขึ้นหน่อยแบบนี้นะคะ ตลาดไม่ลงคนก็เริ่มขายของเยอะกันแล้วนะคะ ใครอยู่แถวแม่สายก็มาแอวตลาดไม่ลงขนกันเยอะๆนะคะ ก็เริ่มขายทุกอย่างแล้วค่ะ แต่ก่อนนี้คือมีร้านขายของเยอะกว่านี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าเยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวนี้คือมี เพิ่งมา 90% นะคะ ยังไม่มาครบทุกเจ้านะคะ แมวขายของ ตอนนี้คือมาจ่ายตลาดไม่ลงคนนะคะ นี่น่ารักมากๆ ตอนนี้ก็มาจ่ายตลาดไม่ลงคนอีกแล้วนะคะกับเย็นนี้จะกิน หมูกระทะค่ะ ก็เริ่มขายผักเต็มแล้วนะคะ
เอาไปเจน้ำเย็นกำเนี้ยก็แข็ง
กล่อง10 บาท
อ่อน
60 บาท
เอาสองตรงอ่ะสองตรง เออมันใส่น้ำน่ะใส่น้ำนี่แข็งเอาอย่างนี้เจ้า มากงน้ำพริกหวานขนาดนี้จิ้มมันก็ไหลนี่
หวานตัว
ปออะ
เออเปรี้ยวแล้วก็หวาน10
ตัวตัว
บาทเจ้า
อันนี้เหี่ยว
เอาเสียง
เออ เจ้า เอาไปเจน้ำคำนี่ก็แข็ง อ่อนนี่อ่อนไป
ตอนนู้นก็เร็วอ่ะ
เออซื้อเปิดมามีเปิดคนเดียวเนี่ยเขาเฮ็ดถั่วงอกไปซื้อ
อ๋อ อ๋อให้เราส่งออกอย่างเดียว
เออเฮ็ดกระถั่วงอกอย่างเดียวอันนี้หับของมาโอ้มีตั้งเยอะอ่ะ
เอาลูกพี่นะพี่บอกอ่ะ
เอาไส้กรอก
พี่เอานี่เหรอ
ตลาดไม่ลงขน ก็ เข้าเริ่มเข้าแล้วนะคะ มาอุดหนุนเนื้อหมูได้นะคะ อุดหนุนเนื้อหมูหน่อยค่ะ ร้านพี่สาวอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็คือจะมาทำของกินทั้งวันอีกแล้วนะคะ ก็คือ จะกินหมูกระทะนะคะ ตอนนี้คือเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะรวมญาติกันอีกหนึ่งวันนะคะ รอญาติ รอน้องสาวพ่อแล้วก็พี่ชายไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ รอหลานกลับจากโรงเรียนก็ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตอนนี้คือเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ นานๆมาทีนึงก็ทำกินทีนึงนะคะ ก็พี่สาวขายหมูก็กินหมูกระทะบ่อยหน่อยนะคะ มาครั้งไหนก็กินทุกครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะเพิ่งเตรียมของเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยว มาดูกันกินหมูกระทะกันอีกที่นึงนะคะ ตอนนี้คือเตรียม เนื้อหมูเนื้อปลาเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือข้าวจีงานะคะ ที่ทำตอน กลางวันนะคะ อากาศที่นี่ก็คือเริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่หนาวเลยค่ะ อากาศดีอยู่นะคะที่แม่สาย
มองโอ้ยน้องนอกน้องนอกถ่ายนอกกัน
<laughs> ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ปีนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรเหรอ หมู่บ้านเดียวเหรอ หนาว
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เขาทำขาย เขาทำเป็นหลังๆที่เหมือนกัน
เอออ๋อแล้วนี่
แล้วก็ขาย อากาศดีเหมือนเชียงตุงเลย แต่ว่ายังไม่หนาว
มองกันตรงนู้นเนี่ย
รถมาเยสุเข้ากันนะ แน่ๆเลยอะสีรถเหมือนใช่ ใช่แน่ๆว่าแล้วในใจเลย ฮัลโหล
เลยขึ้นลอยนะเคย เลยขึ้นลอยกันที่เขาเข้าบ้านนะ เออโอเค ไปละ
กำลังไล่สดอยู่อ่ะ
ฮะไม่ใช่ไลฟ์สดถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
<laughs> ใช่
โอ้เดี๋ยวจะลังเลยอ่ะเอากล้องเลย
กำลังอ่ะ
พาคนสวยออกกล้อง
เป็นนางเอกน่ะ
เดี๋ยวลังแล้วกันอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ไลฟ์สด
นอนไหมอะ
ฮะ อย่าเรียกมันขายอ่ะ ที่บ้านพี่สาวคือเลี้ยงไก่ต่อด้วยนะคะคือไก่พี่เขยค่ะนี่ ไก่ตัวนี้คือเลี้ยงมานานแล้วนะคะไก่พี่เขย ตรงนี้ก็คือปลูกผักนิดนึงนะคะ น้องสาวพ่อมาแล้วนะคะแล้วก็น้าเขย เอาแล้วน้องนิวไม่มาเหรอ
ยังกลับจากเรียน
อ๋อ
ไปเรียนที่เชียงราย กลับมา6 โมงปลาย
ครับมึงอะ
ก็กำบด
ข้าวจีงากระทะ
ถ่ายนางเอกเยอะๆหน่อยนะ
เอกหน้าต่อ หน้าไปใจมันกะลง
สวยอยู่
สวยแบบธรรมชาติเลยอะ
ธรรมชาติอะ
มันก็พออะไรเป็น60-70แต่หมด
ก็บดได้แล้วแอมบดเตยเนี่ยเห็นจบไปก็บดไอ้เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ย่างเลย
ตอนนี้ย่างข้าวปลุกงาอยู่
นี่ คือมันใช้ ถึงเลยมันมาสองคือบอกไว้บอกไว้
ข้าวปีไป
มันเป็นใน2-3 ปีไงตาย
เริ่ม กินแล้ว
อ๋อ
ปีเปิดทันโอว่าลองอะ
เดี๋ยวเช้า
เกาว่ะ
21 ปีอ่ะ
ไปมันก่อตายนั่น
อืม
ใบหน่อ
21 22 ปีที่เข้า
ก็ลูกไอ้คำยังเกลือเตยน้อยลาเนาะ
มั่วอุปาก อุปากยังปีเตอร์เนี่ยไม่ปูบนนั้น
ตอง ตองในตองนั่นแหละไอ้คำพูยัง ตัวน้อยอยู่เนาะ
แบบอุปากปีเตอร์
เออ
อุของอีปูโซจำว่าอีปูอันนี้
ปูอีปูอ่ะ
อุของอีปูแต่แต่นี่
สมบัติอีปูอ่ะ
เออ
ป่าไป เช้า
ช่องเนี่ยเฮ้ย
ปลาอยู่ช่องนี้
อันนี้ซุปไปยังไง
21 22 ปีเลย
ซุปไปยัง
ชั่วกัน
ตอง
เจ้า เออเอาน้ำจิ้ม
สู้ยังสู้เลยนะ
กำลังชุกเลย
ใส่ยังกำ
เจ้ากินข้าวหลาม ยอบ
เย็นกินข้าวปุ๊ก
ยอบปิ้งข้าวหลามให้กินเจ้า
อาหารพื้นว่าน
อาหารประจำเผ่า
ข้าวหลามไม่โอ้ยังได้กินในก้ามแต่นะตังกะช่วงเข้าหน้าหนาวมันนะ
ข้าวหลามอ่ะ เออ
ก็กินแต่เป็ดเปิ่นปิ้งขายเยอะนะ
เอา คนปิ้งขายอะมัน บอกน้องมันรสชาติมันคนละอย่างอะเนาะ
เหมือนหวานเหมือนเขาปิ้งเองเออ รสชาติมันเหมือนกัน
เหมือนนั้น
ถ้าปิ้งเองมันอร่อย
เหมือนนั้นเขาปิ้งเองเหมือนเขาปุ๊กเขาตำก็เร็วเปิดขายเหมือนนั่นน่ะ
อันมันคล้ายมันคนละอย่างอันมันใส่เกลืออันนี้เขาไม่ใส่เกลือ
เออแล้วก็ตำแบบงามันน้ำอ่ะ
ใช่ ไปต่อกันเลยค่ะ ปลายทางคือ
เย็นมาหกนะพอแล้ว
นะคะ
ต้องใส่เมื่อกี้อะใส่เมื่อกี้แล้วมันเครียด
ออกจากเมืองเที่ยงเราก็จะ
มันก็แน่
มันแน่เนาะถ้ามันเครียดก็แล้วแต่
รถติดแล้ว
มันไปสาวกลับไปเยอะ ไปเขาหก
บอกว่าสบายสบายอ่ะมันมีครู
เหลือ
มาค่ะกินหมูกระทะ
นี่ กินหมูย่างนี่ก่ะมาเลยกินด้วยกันนี่ก่ะ
เขาอยาก
ฮะ
อย่างว่ามัน ก็เริ่มขายแล้วนะคะ ตอนนี้คือมาซื้อของ ให้หลานไปเข้าค่ายค่ะ เริ่มขายหมูแล้วนะคะ ตลาดฤดูฝนค่ะ ตอนนี้คือชาวบ้านเริ่มมาขายของกันแล้วฟื้นฟูได้ไวมากเลย บางร้านก็คือยัง ไม่ซ่อมแซมนะคะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็คือกินหมดกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เจอกับน้องโคนหน้าสดบ่อยๆนะคะ ก็จะ ดูไม่ดีนิดนึงนะคะ ก็คือว่า วันนี้น้องโคคิดว่าจะไม่ออกไปไหนนะคะ จะไม่ถ่ายคลิปนะคะ แต่ก็ เราทำของกินทั้งทีแล้วก็ <laughs> เรามาไทยไม่ได้ ออกไปที่ไหนนะคะ ถ้าไปสุดก็คือไปโลตัสเซเว่นไปตลาดอะไรแบบนี้เองนะคะ ก็คือคิดถึงพี่สาวมาเยี่ยมนะคะ ก็นานๆมาที่นึงนะคะน้องโคไม่ได้มาหลายเดือนมากๆแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็คือทำหมูกระทะกันนะคะ ก็มี น้องสาวพ่อมาเนาะน้องสาวพ่ออยู่ที่ไทยนานมากๆแล้วนะคะ ก็เป็นคนอาล่ะค่ะ แล้วก็วันนี้พี่ชายน้องโคไม่มานะคะ พออยู่ไกลแล้วก็เขามีธุระนิดนึงนะคะ ก็เลยมีคนกินหมูกระทะกันเท่านี้นะคะ หลานๆน้องโคไม่ชอบออกกล้องนั่นเองค่ะ ก็เลย <laughs> ไม่ได้เห็นหลานๆน้องโคเลยนะคะ ที่จริงน้องโคมีหลานสาวและหลานชายนะคะ ลูกพี่สาวนะคะ ก็ในตอนนี้คือเขา อาบน้ำเตรียมตัวกันนอนกันหมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วครูก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาครั้งนี้คือลืมเอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็เลย ไม่มีขาตั้งกล้องค่ะ ก็เลยวางที่ไหนได้ก็วาง หรือไม่ก็คือถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังแบบ ไม่มีที่ตั้งให้โชว์แบบนี้ที่ตั้งให้กล้องมันอยู่ แล้วก็เราทำโน่นทำนี่นะคะ ก็ไม่ได้เอามาก็เลยไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็จะอยู่อีกไม่กี่วันก็คือกลับแล้วนะคะ ก็มาเยี่ยม นะคะ นานๆมาหากันที่นึงนะคะ